สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องโมนาภาษาเขมรนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นไม้ที่เราซื้อสั่งออนไลน์มานะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ มีวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือต้นไม้ที่เราสั่งซื้อออนไลน์มานะคะ เราก็ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราแกะออกมาจากกล่องนะคะ เราก็ นำมาอบนะคะ พิธีอบนะคะ มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนจะเอาไปใส่ถุงอบนะคะ แล้วก็มัดแขวนหิ้วนะคะ หรือเอาไปตั้งไว้ ในร่มนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับโมนาก็มีอยู่ต้นเดียวเนาะโมนาก็ใช้วิธีอบแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นกระปุกนะคะ กระปุกยาวๆนะคะ แล้วมีฝานะคะ โมนาก็จะเอามาไว้ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ พักฟื้นเขาสักสองสามคืนนะคะ ให้เขา พักตัวให้เขาพัก ร่างกายของเขานะคะ เขาเดินทางมาไกลเนาะเพื่อนๆ ให้เขาพักฟื้นนะคะ เขาตกใจนะคะเพื่อนๆนะคะ พักฟื้นจนต้นเขาแข็งแรงนะคะ เราจึงจะเอามาลงกระถางนะคะ นี่เขาส่งมาเป็น ห่อตุ้มดินนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ตอนนี้ใบเขาก็เริ่มสดชื่นแข็งแรงแล้วนะคะ แตกหน่อออกมาด้วยนะคะ โมนาพักไว้สามคืนนะคะเพื่อนเดี๋ยวโมนาจะเอามา ลงกระถางนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราได้มานะคะ เขาจะห่อตุ้มดินมานะคะ ใส่ถุงห่อตุ้มดินห่อถุงมาอย่างดีเลยนะคะต้นนี้โมนารีวิวแล้วเนาะ ชื่อเงาะถอดรูปนะคะเพื่อนๆต้นยังเล็กอยู่เนาะ สีจะสวยมากนะคะ ก็โมนาก็จะมารื้อให้ดูนะคะเขาจะตุ้มดินมาดินเหนียวนะคะ เป็นดินเหนียวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมารื้อออกนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดินเหนียวแบบนี้เลยนะคะ ดินเหนียวแข็งเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รื้อเราจะเอาลงอบเลยนะคะ พอเราจะเอามาลงกระถางเราต้อง แคะดินออกนะคะเพื่อนๆการตุ้มดินนะคะ เราต้องแคะ รื้อดินที่เขาตุ้มมานะคะรื้อออกเลยค่ะ นะคะ รื้อออกแบบนี้เลยนะคะเพื่อน นี่นะคะรื้อออกแบบนี้เลยแล้วก็ เอาไปล้างน้ำนะคะ นี่คือถังน้ำโมนาที่ใช้ล้าง ต้นบอนสีนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่นะคะนี่นะคะ มีน้ำอยู่ เราก็ล้างเลยนะคะ ล้างแบบนี้เลย ให้เห็นรากเขานะคะนี่นะคะ เป็นจุดหัวชิ้นผ่าของเขานะคะ แล้วก็แค่ออกมีหน่อออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ้าปลูกไปพร้อมจะออกหน่อเลยนะคะ นี่นะคะหน่อของเขานะคะ มีหน่อออกมาแล้วแล้วก็ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปแล้วก็ เตรียมดินค่ะเพื่อนๆดินก็ ดินของเราเองนี่แหละค่ะดินผสมของเราเองนะคะที่เราทำนี่นะคะ ต้นไม้งามค่ะต้นไม้ของโมนา เพื่อนเห็นต้นนางไหมโมนานะคะสูงเสมอเอวเลยนะคะที่โมนาให้เพื่อนดูคลิปก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็เตรียมดินแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นไม้นะคะ ใบนี้ก็เอาออกได้นะคะใบเหลืองแล้วนะคะดึงออกเลยนะคะ แล้วก็จับรากแผ่แบบนี้นะคะวางให้อยู่ตามแนวเขานะคะ ให้อยู่ตามแนวแบบนี้นะคะแล้วก็เอาดินลงนะคะ เอาดินลงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กดข้างๆนะคะ แค่นี้นะคะการเปลี่ยน เปลี่ยนดินนะคะจากต้นไม้ที่สั่งออนไลน์มานะคะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะเราต้องรื้อนะคะล้างรากนะคะ จนสะอาดนะคะแล้วแล้วเราจึงจะมาลงปลูกนะคะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะต่อไปก็รดน้ำนะคะ แล้วเอาไปไว้ ในรางนะคะรางที่มีน้ำเพื่อที่จะให้เขาดูด นะคะกินน้ำของเขาเองนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็ซึมไปนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราเอามาเราต้องให้เขาพักฟื้นก่อนนะคะเราจะมา ลงปลูกเลยไม่ได้นะคะเขาจะเหี่ยวนะคะโมนา ตอนมาเลี้ยงบอนใหม่ๆนะคะโมนาซื้อมานะคะแล้วเอามาลงปลูกกระถางเลยนะคะปรากฏว่า เหี่ยวใบเฉาสลบสลายหมดเลยนะคะตอนนั้นโมนาเลี้ยงใหม่ๆนะคะโมนาซื้อของยายพินมานะคะ <laughs> ยายพินส่งมาสดๆใหม่ๆโมนาเอามาปลูก สลบสลายภายในสองวันนะคะใบ นอนไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้วิธีเนาะแบบนี้นะคะเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะใหม่ๆก็เราก็ไม่รู้เนาะไม่มีใครบอกเรานะคะเราก็เรียนรู้ของเราเองน้ำซึมเขาออกไปแล้วนะคะ เป็นดินมีเกล็บด้วยนะคะน้ำจะอยู่ไม่นานนะคะอาจจะอยู่แต่ก็อยู่ไม่นานนะคะเดี๋ยวก็ซึมไปนะคะนี่ค่ะ เราต้องให้เขาพักฟื้นก่อนอบก่อนนะคะอบจนเขาใบเขาตั้ง ชูชันขึ้นมานะคะอบจนคิดว่าเออใบเขาตั้งชูชันขึ้นมาเราจึงจะเอามาลงกระถางนะคะ นี่โมนาอบ แค่สามวันนะคะ ที่จริงจะต้องอบเป็นอาทิตย์นะเพื่อนๆเนาะไม่เป็นไรโมนาใจร้อนนะคะยอดออกมาแล้วก็ใช้ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะโมนาก็สั่งซื้อมาก่อนนะคะ ชื่อมัคควานรังสรรค์นะคะต้นนี้โมนาก็อบนะคะแล้วจึงจะเอามาลงกระถางนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็สดชื่นเต็มที่แล้วนะคะนี่ค่ะ เนาะเราก็ต้องเอามาอบก่อนนะคะเพื่อนๆ จะเอาลงกระถางปลูกเลยไม่ได้นะคะต้องใจเย็นๆนะคะ เอาไปอบก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ การอบต้นไม้นะคะเวลาสั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์มานะคะต้องอบก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอามาลงกระถางนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ